ปัจจุบันการทำธุรกิจมันก็ต้องหาโอกาสหาช่องทางในการขยายตลาดนะคะ ถ้าเกิดมองว่าโอเคธุรกิจเครื่องสำอางหรือธุรกิจ beauty เนี่ยมันโตค่อนข้างมาก แล้วมีธุรกิจอยู่ 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือเป็นบริษัทแม่เนี่ยก็คือบริษัท TAPAC นะคะ เป็นเกี่ยวกับ Plastic Manufacturing นะคะที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Property อยู่ที่สวีเดนนะคะ ชื่อ C4 House กับ C4 Asset อยู่ที่สวีเดน แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นธุรกิจน้องใหม่ล่าสุดก็คือเป็นธุรกิจของ Beauty นะคะ ก็คือ C4Global คิดว่ารายได้ในปีนี้ก็น่าจะเติบโตสักในภาพรวมๆนะคะ น่าจะสัก 20% ค่ะ ทั้งหมดทั้ง 3 ธุรกิจรวมๆกัน TAPAC เนี่ยทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ คงไม่ต้องฝากอะไรมาก เพราะว่าธุรกิจเขา sustainable อยู่แล้ว เขาก็โตไปอย่างยั่งยืนเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ของเรามีธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมาก็คือที่เป็น cosmetic ก็คิดว่า cosmetic เนี่ยยังไงปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะปัจจุบันหรืออนาคต cosmetic มันไม่ใช่เป็นแค่ cosmetic อีกต่อไป มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว เพราะทุกคนปัจจุบันนี้ก็คือ concern เรื่องของ health and beauty มันไปคู่กัน สุขภาพความสวยความงามมันไปคู่กัน สุขภาพที่ดีของผิวพรรณมันไม่ใช่ว่าต้องสวยอย่างเดียว มันก็คือลิงก์มาถึง Product ที่มันเป็น cosmetic เช่นเดียวกัน มันก็เป็นพวกกึ่ง skincare ต่างๆ ดังนั้นทุกผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันจะอยู่กับเราไปตลอด และคิดว่ายังไง การทำธุรกิจตรงนี้มันโตไปอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอน และไม่ใช่แค่ในเมืองไทยอย่างเดียว ต่างประเทศก็ยังได้รับการยอมรับค่อนข้างที่ดีสำหรับสินค้าของคนไทยคิดว่าตรงนี้เรายังมี room ที่เราจะโตไปอีกเยอะค่ะ ก็ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเรื่องของ beauty ก็แข่งขันกันสูงพอสมควรนะคะ แต่พอเราเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาปีที่แล้วนะคะ เราเปิดไปแล้ว 5 สาขา ปีนี้เราก็ยังต้องมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ทั้งสาขาใหญ่ แล้วก็สาขาเล็กที่เราเรียกว่าเป็น Hey Street Beauty สาขาใหญ่ แต่สาขาเล็กเราจะเรียกว่าเป็น HEJ Mini ที่เราก็พยายามกระจายสาขาเล็กออกไป เพื่อให้เรามีช่องทางการขายเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นการสร้างแบรนด์แบบก้าวกระโดดอีกด้วย ครึ่งปีหลังเนี่ยเราวางแผนที่เราน่าจะกระจายได้อีกสัก 50 location เพราะมันเป็นไซส์เล็กนะคะ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด แต่เราจะเกียร์ไปที่ต่างจังหวัดซะมากกว่า เพราะมองว่าตลาดต่างจังหวัดเนี่ยยังมี potential ค่อนข้างที่จะมากนะคะ มีความต้องการมี demand ค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าปี by the end ภายในสิ้นปีหน้าก็น่าจะได้สัก100ค่ะ ในส่วนของ margin ของ cosmetic เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเป็น multi brand นะคะ เราขายแบรนด์ของ supplier เนี่ย margin ไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว ทุกคนก็จะทราบว่า margin เราอยู่ที่ประมาณ 10% ไม่น่าเกินนี้อันนี้คือ net margin นะคะหลังจากหักทุกอย่างแล้ว แต่ส่วนของเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องสร้างกำไรสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองแต่การที่สร้างแบรนด์ ตัวนี้ก็น่าจะได้ average อยู่ที่ประมาณ 60% นะคะสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราขยายแบรนด์ของเราได้มากเท่าไหร่ มันจะทำให้เรา offset กันแล้วเราจะได้ margin ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรสำหรับ cosmetic ตอนนี้เรากำลัง survey ตลาดอยู่นะคะทั้งกลุ่ม CLMV ทั้งหมด แล้วก็เราคิดว่า เราน่าจะพร้อมที่จะไปเวียดนามและ Cambodia ในเร็วๆนี้ก็ไม่น่าจะเกินภายในquarter 1ปีหน้า ก็จะเริ่มเห็นว่าโอเคเราจะ entry เข้าไปแบบไหนยังไงได้บ้าง จะเข้าไปแบบใช้ตัว product ของเราเข้าไปก่อนนะคะเป็น first entry ก่อน หรือเราจะเข้าไปเปิดสาขาเลยที่เป็น retail shop อันนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าเราจะทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่เราไปแน่นอนค่ะ เราต้องโตแน่นอนค่ะ